สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับเรามาดูผลออกกันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แนวทางนะครับลาวสามัคคีลาว วี ไอ พี นะครับ ก็เป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับ เอาผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณตามสูตรนะครับ วิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ จากเลขศูนย์ถึงเก้านะครับ ก็คัดให้เหลือสองตัวนะครับ มีที่มีโอกาสมามากที่สุดนะครับ ฉะนั้นเลขเด่นที่ผมลงให้นะครับ ก็ไม่มีใครทราบนะครับว่าผลจะออกอะไรนะครับ ก็เกิดจากการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับคำนวณตัวเลขนะครับ ใครที่นะเอที่นำไปใช้นะครับ สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่นำไปใช้นะครับ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกแนวทางมีความเสี่ยงนะครับ ส่วนตัวที่ผมเน้นบางทีอาจจะไม่มานะครับ อาจจะมาตัวที่ผมไม่เน้นให้ก็ได้นะครับ ครับเรามาดูแนวทาง และผลออกนะครับ แนวทางลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับ ผลออก ดูสามัคคีนะครับ สามัคคีผลออกที่ สองเจ็ดเจ็ดสามสอง สองเจ็ดเจ็ดสามสอง เลขเด่นผมให้ที่ สามกับหก นะครับ เลขเด่นให้ที่สามกับหกก็ ตัวที่ผมเน้นให้ไม่มานะครับ ไม่มา ส่วนตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับ มานะครับ ใครนำไปวิ่งไปลูดก็ถือว่าเข้านะครับ เข้าที่สาม ครับ ส่วนตัวเจาะนะครับ ก็ เจาะไม่ถึงนะครับ สามสอง นะครับ ก็เจาะให้แค่สามเก้า สามศูนย์ แล้วก็สามหนึ่งนะครับ ผลออกสามสองนะครับ กลับไปกันต่อที่ ลาว วี ไอ พี นะครับ ผลออกนะครับ สี่ห้าสองศูนย์สี่ สี่ห้าสองศูนย์สี่ นะครับ เรามาดูนะครับเลขเด่นนะเลขเด่นผมให้ที่ห้ากับสองนะครับ ใครนำห้าไปวิ่งไปโลกก็ถือว่าเข้านะครับ ผลออกสี่ห้าสอง ส่วนเลขสองตัวที่ผมไม่ได้เน้นก็มานะครับ มาที่สองเหมือนกัน ครับ แต่ผมไม่ได้จับเนาะ เลขเด่นมันมีโอกาสมาด้วยกันน้อยนะครับ ก็เลยไม่ได้จับนะครับ แต่ถ้าว่าใครนำไปวินนะครับ นำไปวินก็ถือว่าเข้านะครับ ห้าสอง นะครับ ครับ ก็เข้าแค่วิ่งโลดนะครับ ส่วนตัวเจาะก็หลุดไปนะครับ ก็มี ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ออก ห้าสอง สองเจ็ด สองแปด สองเก้า นะครับ ก็ออกนั่นแหละตัวเดียวกันนะครับ ครับเรามาตามกันต่อเนาะก็ถือว่าเข้าวิ่งลูดนะครับทั้งสองทั้งสองแนวทางนะครับก็ถือว่าผ่านเนาะเลขวิ่ง ครับวิ่งลูด ครับเรามาดูกันต่อนะครับวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ลาวสามัคคีนะครับนี้ให้เด่น เลขเด่นนะครับก็ให้สี่กับห้านะครับก็เป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับ ทุกแนวทางนะครับก็เกิดจากการคิดคำนวณแล้วก็วิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ใครที่นำไปใช้นะครับก็มีความเสี่ยงนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับลาวสามัคคีวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด ผมให้เด่นที่สี่กับห้า นะครับให้เด่นที่สี่กับห้า ส่วนตัวเน้น ผมเน้นให้ที่สี่นะครับให้ที่เลขสี่นะครับ ส่วนตัวเจาะก็หกชุดนะครับเริ่มจากสี่เนาะมีสี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ส่วนห้าก็เป็นห้า เก้า ห้า ศูนย์แล้วก็ห้า หนึ่งนะครับส่วนตัวที่ผมเน้น ก็มีอยู่สามชุดที่ติดสี่ก็มีสี่ เก้า สี่ หนึ่ง แล้วก็ไอ้สี่ ศูนย์แล้วก็สี่ หนึ่ง นะครับ ส่วนสามตัวก็ตามนี้เลยเนาะสอง เก้า สี่ นะครับสอง เก้า สี่ก็ให้ระวังเจ็ดไว้ด้วยนะครับให้ระวังเจ็ดไว้ด้วย เลขสองนะครับ จะเป็นสอง เก้า สี่หรือเจ็ด เก้า สี่ก็ได้นะครับ กลับไปกันต่อที่แนวทางลาว วี ไอ พี นะครับผมให้เด่นที่สามกับเจ็ดนะครับเด่นที่สามกับเจ็ดผมเน้นให้ที่เจ็ดนะครับ เน้นให้ที่เจ็ดนะครับส่วน ตัวเจาะนะครับตัวเจาะก็เริ่มจากสามเนาะก็มีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง ส่วนเจ็ดนะครับก็เป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสอง ครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ส่วนเลขที่ติดเจ็ดนะครับชุดที่ติดเจ็ดก็มีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ครับ ก็ตามนี้นะครับส่วนท่านใดไม่ชอบเลขเจ็ดนะครับก็จับที่เลขสามแล้วกัน ก็จะเป็นสามศูนย์ สามหนึ่งแล้วก็สามสอง นะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับสามตัวก็ตามนี้นะครับหกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ ครับก็ ท้ายคลิปนี้ก็ขอพูดนิดนึงนะครับก็อาเหม่งเลขมารวยนะครับไม่มีเพจนะครับ ไม่ได้ลงแนวทางทาง Facebook นะครับไม่ได้ลงแนวทางทาง TikTok นะครับ รับชมแนวทางช่องทางเดียวก็คือช่อง YouTube อาเหม่งเลขมารวยเท่านั้นนะครับ ครับแนวทางนะครับถ้าเราไม่พูดลงคลิปนะครับว่าเป็นเลขมาจากไหนหรืออะไรนะครับ มันก็จะเป็นการหลอกลวงนะครับ ฉะนั้นการที่ผมแนะนำนะครับว่าเป็นการคิดและการคำนวณนะครับ ก็มีสูตรคิดเองนะครับคำนวณเองนะครับ ก็ เราจึงได้รู้นะครับ ว่าเลข เด่น นะครับ ที่ว่ามีโอกาสมานะครับถ้าว่าใครที่ว่าเอาแนวทางเราไปลงนะครับมันก็ ก็คือว่าเขาจะไม่รู้วิธีคิดนะครับเขาก็ได้แค่ตัวเลขนะครับแล้วก็ไปหยิบไปจับ ของคนอื่นนะครับไปลงแนวทางนะครับซึ่งไม่มีสูตร เพราะการไม่มีสูตรก็เอาแนวทางไปเขียนลงให้นะครับเวลามันผิดพลาดมานะครับ มันก็แก้ไขยากนะครับเพราะว่าบางที ยิ่งมีกลุ่มอยู่แล้วด้วยนะครับยิ่งยิ่งยิ่งยากนะครับแก้ยาก เพราะว่าเราปล่อยแนวทางลงคลิปวิดีโอนะครับเราต้องปล่อยทั้งกลุ่มทั้งวิดีโอนะครับ ครับก็เราก็แนะนำนะครับก็เป็นแค่สูตรคำนวณนะครับก็เอาเลขที่ออกมาคิดมาคำนวณหาสูตรหาเลขเด่นนะครับวิเคราะห์เลขเด่นนะ ก็ไม่มีใครทราบผลออกนะครับว่าจะออกตัวไหนนะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนหก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับขอให้โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ